รายการวันที่ 27 มกราคม รับชำระหนี้จากบริษัทมอเตอร์จำกัด สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SV0001/00001 ได้รับใบหักภาษี ณ ที่จ่ายเลขที่ 2001 รับเป็นเงินสด เราจะเข้าที่หน้าหลักของโปรแกรมนะคะ เราจะเลือกที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จบริการนะคะ RV ค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่นะคะ วันที่เอกสารคือวันที่ 27 เดือน 1